สวัสดีครับ วันนี้ตะลอนกินชวนมากินอาหารฝรั่งเศสจากฝีมือเชฟอาร์ต Chef's Table ครับ อยากจะบอกว่ามีเชฟไม่กี่คนที่มีฝีมือขนาดคนที่ชอบกินอาหารอร่อย ตามไปทานถึงที่บ้าน และต้องจองคิวรอทานเพื่อลิ้มรสฝีมือการปรุงกันแบบยาวเหยียดเลย ซึ่งก็รอคิวนานพอสมควรครับ แต่ก็อยากบอกว่าคุ้มค่ารอและฝีมือการรังสรรค์อาหารตามโจทย์ยากๆของลูกค้าทำได้อร่อยจนต้องเอ่ยปากชมเลยก็ถือว่าฝีมือเชฟอาร์ตไม่ธรรมดาเลยครับ ใครที่อยากทานฝีมือเชฟอาร์ตนะครับ จะต้องมีคนรู้จักแนะนำเข้าไปนะครับ ถึงจะจองคิวได้แล้วก็ได้ลองลิ้มลองฝีมือเชฟอาร์ตครับ